การเปิดกระโปรงหลังของรถนะครับ เราก็ใช้วิธีที่ 1 ก็คือ ใช้กดที่รีโมท 2 ครั้ง วิธี 2 กดตรงปุ่มด้านหลังนะครับ จะอยู่เยื้องมาทางขวานิดนึงจำง่ายๆตรงแนว ของ ขอบป้ายทะเบียนพอดี เมื่อรถจอดสนิทหรือลงเกียร์ P ไว้ เราสามารถกดเปิดได้ตรงหน้าจอนะครับ และหน้าจอมีอีกจุดหนึ่งครับ ก็คือเมื่อเราสไลด์จากด้านขวามือ จะมี shortcut ให้เราเลือกสามารถเปิดและปิดกระโปรงหลังได้เช่นเดียวกัน และอีกวิธีหนึ่งครับ เราสามารถใช้โทรศัพท์ของเราในการเปิดปิดกระโปรงหลังได้นะครับ นอกจากจากการเปิดรถแล้วนะครับ ปิดรถแล้วก็ยังสามารถเปิดกระโปรงหลังได้ และก็ปิดกระโปรงหลังได้ เมื่อเรากดเปิดครับ รูปรถ ในมือถือของเราก็แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าสถานะตอนนี้กระโปรงหลังเปิดอยู่ และเช่นเดียวกันเมื่อเรากดปิด รูปรถก็แสดงสถานะ ว่ากระโปรงหลังนั้นปิดอยู่เช่นเดียวกัน